ครับวันนี้สมาคมแบดมินตัน แห่งประเทศไทยนะครับได้คัดเลือกตัวนักกีฬาแบดมินตัน เยาวชนนะครับไปเป็นตัวแทนในการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกปีนี้ ประเทศสเปน จะเป็นเจ้าภาพนะครับในการแข่งขัน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 น้องโบได้รับ คัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกคนหนึ่งใช่ไหมลูก
ค่ะ
ครับ เป็นนักเรียนโรงเรียน
ธัญบุรีค่ะ
ระดับชั้น
มัธยมศึกษาปีที่6ค่ะ
ครับรู้สึกยังไงได้รับคัดเลือกตัวเป็นนักกีฬาแบดมินตันจากสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันชิงแชมป์ในครั้งนี้
ก็ ดีใจค่ะเพราะว่าปีที่แล้วคัดติดแล้วไม่ได้ไปแต่ว่าปีนี้ก็ ดีใจเพราะว่าได้ไปจริงๆแล้วแล้วก็ได้ไปทั้งประเภททีมและประเภทบุคคลด้วยค่ะ
อ๋อคัดติดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่บังเอิญว่าปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดเนาะก็ไม่มีการจัดแข่งขันปีนี้ก็โชคดีว่า โควิดทุเลาเบาบางลงเพราะนั้นก็ได้มีโอกาสเพราะงั้นอายุเท่าไหร่นะ เยาวชนอายุไม่เกิน
19 ปีค่ะ
อายุไม่เกิน19 ปีเพราะนั้นวันนี้น้องโบนะครับก็ได้เดินทางไป พบผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อไปขอพร จากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับเป็น ชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับที่น้องโบ จะได้รับเป็นตัวแทนของนักกีฬา นะครับแบดมินตันนะครับที่จะไปชิงแชมป์โลกนะครับ ประเภทเยาวชน ยังไงก็ขอให้น้องโบประสบความสำเร็จนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย มีความหวังมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ก็มีความหวังมากค่ะเพราะว่า ไม่ได้ไปแข่งต่างประเทศมาหลายปีแล้วแล้วก็รอบนี้ได้ไปจริงๆก็ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะจะทำออกมาให้เต็มที่ค่ะ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโบนะครับถือว่าไปทำหน้าที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็คาดว่านะฮะกำลังใจที่น้องได้รับแล้วก็ พระสยามเทวาธิราชเจ้าเนี่ยนะครับจะคุ้มครองน้องโบ นะครับก็จะทำให้น้องโบนั้นพร้อมกับเพื่อนนักกีฬาแบดมินตันของประเทศไทยจะได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรา นะครับก็ขอให้น้องทำให้เต็มที่นะผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เราจะพัฒนานะครับทักษะทางด้านแบดมินตันนะครับในโอกาสต่อไปฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน ด้วยนะครับว่าไปแล้วจะทำหน้าที่อย่างไรจะ ทำยังไงนะฮะจะ เอาชื่อเสียงของประเทศไทยไปเผยแพร่นะครับโดยเฉพาะยิ่งทางด้านการกีฬาเอาฝากถึงพี่น้องนะครับที่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ก็ ฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาแบดมินตันไทย ไปทำการแข่งขันเยาวชนโลกในปีนี้ ให้เต็มที่ที่สุดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนะครับแรงใจแรงเชียร์ไปเชียร์นักกีฬานะครับเยาวชนเด็กของเรานะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปชิงแชมป์โลกนะครับจากประเทศต่างๆมากกว่า30ประเทศเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถนะครับเป็นความ เก่งพัฒนาทางด้านการกีฬาของประเทศไทยไปในอีกระดับหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะยิ่งน้องโบซึ่งอยู่ ใน ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็น ตัวแทนของจังหวัดปทุมธานีของเราด้วย นะครับก็อยาก ขอแรงกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับได้ส่งกำลังใจไปให้ น้องโบนะครับได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้อันนี้เป็น วัตถุมงคลนะครับจากหลวงพ่อหาร จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ มอบเป็นกำลังใจ ให้กับน้องได้ประสบความสำเร็จแล้วก็นำ ชื่อเสียงนะครับของมาฝากประเทศไทยให้ พี่น้องชาวไทยของเรานั้นนะครับมีความ ปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณท่านดร.เกียรติศักดิ์ ส่องแสง อดีตสสจังหวัดปทุมธานีนะคะ และขอขอบพระคุณพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่ได้ให้โอวาทและให้พรก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศสเปน หนูสัญญาว่าในการแข่งขันครั้งนี้หนูจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ และจะนำรางวัลมาฝากชาวจังหวัดปทุมธานีและชาวไทยทุกคนค่ะ หนูและนักกีฬาทุกคนจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ